สิบชิ้นขึ้นไปนะครับก็คือเท่ากับจำนวนผู้ที่เกษียณอายุราชการ ประธานในพิธีนะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามนะครับ ขึ้นสู่เวทีนะครับก็จะได้กล่าวเปิดงานและก็ที่มาร่วมงานในวันนี้นะที่เราคงไม่มีฝนฟ้าตกนะครับเพราะว่าคงสุดวิสัย ครับอีกสักครู่คุณท่านที่มีความ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่มาร่วมงานมุทิตาจิตผู้ที่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา กุฉินารายณ์ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเข้าสู่งานในวันนี้ด้วยความยินดียิ่งสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษากุฉินารายณ์นะครับโดยคณะกรรมการสมาคมในวันนี้นะได้จัด
ยี่สิบสามท่านนะคะ แล้วก็มีจำนวนประมาณพระผู้ของโรงเรียนและพิธีการในบนเวที ของสถานประธานในพิธี
หลังจากนั้นนะประธานในพิธีนะครับวันนี้ได้ ยกอย่างยิ่งนะครับจากดรอำพันธ์ ยิ่งวรรณชาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
ที่โรงเรียนอำเภอกุฉินารายณ์เช่นเดียวกันค่ะต่อจากนั้นท่านผู้มีเกียรติที่นำถวายที่ระลึกครบจำนวนผู้ เกษียณอายุในปีนี้ก็จะได้รับเกียรติได้มอบตัวแทนค่ะและก็ตัวแทนท่านผู้มีเกียรติวันนี้เราเลือกสู่สถานศึกษาที่สี่นะคะต่อจากนั้นนะคะก็จะ ครูทั้งสองท่านนำแสดงโดยคุณครูจินตนาอสุชีวะและคุณครูกนิษฐาเหลาสุภาพนะคะซึ่งสวยงามทั้งสองท่านนะคะ ลำดับ ซึ่ง วันนี้เด็กๆลูกๆตั้งใจมากนะคะที่จะมาแสดงในวันนี้นะคะให้ผู้มีเกียรติได้ชมแล้วก็ชื่นชมนะคะชื่นชมในวันนี้
ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ที่เคารพอย่างสูง กระผม นายอุไรตาสถิต นายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษากุฉินารายณ์ ในนามของคณะกรรมการจัดงาน กษิณาลัย เส้นชัยแห่งเกียรติยศ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านประธาน ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน ในการจัดงานครั้งนี้ และขอขอบคุณ ท่านมาณโอกาสนี้ สมาคมครู และบุคลากรทางการศึกษากุฉินารายณ์ ได้จัดงานแสดงมุทิตาจิต ให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่เกษียณอายุราชการ และลาออกจากราชการ เป็นประจำทุกปี และปีนี้ได้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สวนสาธารณะอ่างเลิงซิว เทศเพื่อแสดงความรักและผูกพัน กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกษียณอายุราชการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว จึงขอเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดงานกษิณาลัยเส้นชัยแห่งเกียรติยศ ในอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นิเทศวิรัตโสภากยังนะคะ ท่านภูในภูถาวรศึกษานิเทศ
เชิญที่อื่นนะครับที่ไม่มานะครับก็ก็ข้ามไปเลยนะครับตามด้วยนะครับ คุณครูเฉลยสมสวย คุณครู สุพจน์ รักพงศ์นะครับโรงโรงเรียนบ้านแก้งเดือนะครับเมื่อสักครู่คุณครูเฉลยสมสวยโรงเรียนบ้านขุนขี้ยางนะครับตามด้วยคุณครูสุรชัยอาจหารโรงเรียนสามขาราชบำรุงตามด้วยคุณครูไพฑูรย์โชติบุญคุณครูโรงเรียนสามขาราชบำรุง ตามด้วยคุณครู ธรรมศักดิ์พลเยี่ยมเขาชาลีโรงเรียนนาโกวิสารราชอุปถัมภ์ ตามด้วยคุณครูสังคมแสงกล้าคุณครูโรงเรียนนาโกวิสารราชอุปถัมภ์
โรงเรียนบ้านสุขเจริญคุณครูสุมานบุญศรีจากโรงเรียนสมสะอาดพิทยาสรรค์คุณครูโสภิดาเฉิดฉายจากโรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คุณครูธีรพงษ์ฉายสวัยนะคะโรงเรียนบุ่งคล้าวิทยาคมมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เช่นเดียวกันคุณครูวานิชสายทรัพย์โรงเรียนจุมจังอุปกรณ์เจริญเวช
ท่านต่อไปนะครับโรงเรียนบ้านเหล่าไฮงามวิทยาสูงคุณครูชาติการ
คุณครู
ดิษฐเนตรครูโรงเรียนสามขาราชบำรุงครับ
คุณครู คุณครูสง่าคันสิงห์จากโรงเรียนจุมจังอุปกรณ์เจริญเวชค่ะ
กุฉินารายณ์นะครับมีลูกหลานที่ประสบความสำเร็จนะครับ ทำงาน ในตำแหน่งต่างๆในสังคมแล้วก็ทำเป็นคนดีของสังคมนะครับก็ล้วนแต่เป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลิตผล นะครับของคณะคุณครูรวมทั้ง บุคลากรทางการศึกษาที่อยู่บนเวทีนะครับท่านเหล่านี้เองครับที่เป็นที่มาของกษิณาลัยเส้นชัยแห่งเกียรติยศนะครับซึ่งวันนี้จัดโดยสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษากุฉินารายณ์นะครับถ้าหากท่านใดที่ขึ้นมานะที่ท่านไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าคณะกรรมการได้รับลงทะเบียนเมื่อสักครู่ก็ได้เอ่ยนาม
นะคะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับก็กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่าน ดร.คันชิตวรรณชาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามบนเวทีเพื่อที่จะมอบของที่ระลึกและก็กล่าวมุทิตาจิตให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการ
ไม่ใช่อำนวยนะคะก็เลยไม่ได้มาบนเวทีแห่งนี้นะคะแต่ ทุกท่านที่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะคะทางคณะเราก็
ได้ ปฏิบัติตามทำให้สังคมนะครับมีความสุขนะครับ
หลายท่านบนเวทียังดูไม่ใช่บุคคลที่จะเป็นหกสิบเอ็ดปี
ท่านประธานนะครับ
ท่านทั้งสอง
เชิญพี่ไปทำดงแดน ผู้ไทยเบิ่งจากเทือลองเชื่อคำน้อง สาวมะนาวสุดฟังแดงและจอน ยามสายันแดดส่องเที่ยวลงเหนือเมื่อลมใหญ่ คุณคนผู้น้องไหลแพ้ว ท้องทุ่งนาน้ำโยงฟ้าใส สืบสานวัฒนธรรมผู้ไทยของ
เดือนดับ ลับลงพี่คงคอยเธอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอลมเธอดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม่ เดือนดับ ลับลงพี่คงคอยเธอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอลมเธอดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม่กี่เป็นใจ